คนเกิดปีนักษัตริย์มะเมีย ปีม้า เป็นนักษัตริย์ธาตุไฟ เดือนตุลาคม 2568 เป็นเดือนจอ พลังดินธาตุไฟ พลังธาตุของเดือนส่งเสริมพลังธาตุของคนปีมะเมีย และนักษัตริย์จอยังเป็นนักษัตริย์คู่มิตรของคนปีมะเมีย ส่งผลทำให้ในเดือนนี้คนปีมะเมียจะมีผู้ช่วยเหลือเกื้อกูล ให้มีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน งานที่ทำเป็นงานที่ท้าทายความสามารถ มีโอกาสได้แสดงฝีมือ อาจมีงานพิเศษ มีรายได้เสริม มีโอกาสใหม่ๆทางด้านการงานและการเงินที่เข้ามาอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะคนปีมะเมียที่เกิดพ.ศ. 2545 2533 และพ.ศ. 2521 จะต้องขยันขันแข็งในเรื่องการทำงานมากยิ่งขึ้น ผลการทำงานโดดเด่น ได้รับความไว้วางใจให้ทำหน้าที่สำคัญ หรือมีงานพิเศษ มีรายได้เสริม มีโอกาสได้เลื่อนตำแหน่ง ส่วนคนปีมะเมียรอบที่เหลือ พื้นดวงอยู่ในเกณฑ์ที่ดี มีลาภปาก มีคนเข้ามาให้ความช่วยเหลือในเรื่องที่ติดขัด แนะนำโอกาสที่ดี มีแนวโน้มที่จะได้ศึกษาเพิ่มเติมในคอร์สระยะสั้น เพราะพลังธาตุของเดือน และพลังธาตุของนักษัตริย์ส่งเสริมกัน แต่คนปีมะเมียต้องระวัง อย่าหักโหมในการทำงานหนักจนลืมพักผ่อน หรือใส่ใจแต่งานจนละเลยคนรอบข้าง ระวังเรื่องการกินการเที่ยว การใช้จ่ายเงิน ด้านการงานราบรื่นดี มีงานเข้ามาอย่างต่อเนื่อง มีงานใหม่ๆให้ทำ หรือมีงานพิเศษ หากค้าขายจะมียอดขายเพิ่มขึ้น ควรดูแลบริการลูกค้าและงานเอกสารให้ดี ด้านการเงินมีใช้มีจ่าย มีรายได้เพิ่มมากขึ้น ด้านความรัก ควรดูแลเอาใจใส่และเอาอกเอาใจซึ่งกันและกัน ด้านสุขภาพ แข็งแรงดีไม่มีเกณฑ์เจ็บป่วย แต่ควรพักผ่อนให้เพียงพอ แนะนำให้คนปีมะเมีย สวมใส่เสื้อผ้า เครื่องประดับ โทนสีธาตุไม้ ซึ่งเป็นธาตุกำเนิดของคนปีมะเมีย จะทำให้คนปีมะเมียมีผู้ช่วยเหลือสนับสนุน ให้มีความโชคดี และโดดเด่นในด้านการงานการเงินมากยิ่งขึ้น